สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์การทำพิซซ่าสูตรบางกรอบ โรยชีสจุกๆกันนะคะ ถ้าต้องการกรอบมากๆก็รีดแป้งให้บางๆค่ะ ส่วนผสมมีตามนี้นะคะ แป้งขนมปัง หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม ยีสต์ 2 กรัม เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนชา น้ำอุ่น 85 กรัม และน้ำมันมะกอก หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ เริ่มวิธีการทำโดยร่อนแป้งขนมปังใส่ชามผสม ใส่เกลือที่มุมหนึ่งของชาม และยีสต์อีกมุมหนึ่งของชาม ยีสต์กับเกลือไม่ควรอยู่ใกล้กันค่ะ ไม่งั้นจะทำให้ยีสต์ตายได้ คนแป้งกับเกลือก่อน แล้วค่อยผสมกับยีสต์ เสร็จแล้วเติมน้ำอุ่นลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน ใส่น้ำมันมะกอก คนผสมรวมกัน เสร็จแล้วเราจะใช้มือนวดต่อนะคะเราจะนวดส่วนผสมต่อที่โต๊ะ ใช้อุ้งมือในการกดและยืดแป้งออกคล้ายๆการซักผ้าค่ะ นวดจนส่วนผสมนิ่มและเนียนไม่ต้องขึ้นฟิล์มบางๆแบบการนวดขนมปังนะคะ คือเราจะนวดจนแป้งเนียนก็เพียงพอแล้ว เสร็จแล้วก็คลึงกลมพักไว้ แรปด้วยพลาสติก พักแป้งประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะครบเวลาลองใช้นิ้วจิ้มลงไป ถ้าเป็นรอยปุ่มแบบเนี้ย เนี่ยนะคะ จิ้มลงไปแล้วมันไม่ได้คืนตัวขึ้นมา ใช้ได้แล้วนะคะ แปลว่าพักได้ที่แล้ว ต่อไปเราจะมารีดแป้งกันค่ะ เราจะย้ายโดมานวดต่อที่โต๊ะนะคะ ในคลิปนี้เราจะตัดแบ่งแป้งออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน แต่ถ้าหากว่าใครชอบพิซซ่าถาดใหญ่ๆ ก็ไม่ต้องตัดแบ่งได้ค่ะเราจะรีดแป้งกันบนแผ่นรองอบนะคะ ขั้นตอนการรีดแป้งนี้ถ้าหากว่าต้องการให้แป้งมีความบางหรือความหนาขนาดไหน ก็รีดแป้งได้บางตามความชอบได้เลยค่ะการรีดแป้งนี้นะคะ เราต้องการจะให้เป็นรูปทรงกลม ทรงเหลี่ยม ทรงรียังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยเราทำทานเอง เราสามารถ เอ่อ จะทำเป็นรูปทรงแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบของเราค่ะ เราจินตนาการได้เลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ส้อมอะนะคะ เดี๋ยวเราจะย้ายไป ยกไป ทำต่อกันบนถาดค่ะ เราจะใช้ส้อมมาจัดขอบนะคะ ให้มันมีลวดลาย เล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วก็จะใช้ส้อมเนี่ยจิ้มให้ทั่วแผ่นแป้งค่ะ แล้วก็จะใช้ผ้าคลุมพักไว้นะคะ พักแป้งประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที ครบเวลาแล้วเนี่ยเราจะมาแต่งหน้าพิซซ่ากันนะคะ เริ่มจากทาด้วยซอสมะเขือเทศมากน้อยตามความชอบค่ะ หรือจะเป็นซอสมะเขือเทศเข้มข้นที่มีขายตามห้างที่เป็นกระป๋องก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยจะใช้ซอสมะเขือเทศผสมกับซอสพริก ตามความชอบของเราเองนะคะ แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีส ตามด้วยแฮมหั่นเต๋าหอมหัวใหญ่มะเขือเทศ สับปะรด หรือว่าจะแต่งหน้าพิซซ่าแบบอื่นๆก็ได้ตามความชอบของเรานะคะ เราทำเองเราชอบอะไรก็ใส่ลงไป หรือว่าจะโรยหน้าด้วยชีสอย่างเดียวหลายๆชนิดก็ได้ค่ะ เราจะโรยด้วยพาร์เมซานชีสปิดท้ายค่ะ แล้วก็ เตรียมนำเข้าอบนะคะ เราควรจะวอร์มเตาอบไว้ก่อนล่วงหน้า สิบ นาที นำเข้าอบ ที่ สองร้อยยี่สิบ องศาเซลเซียส ใช้ไฟบนล่างนะคะ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที แล้วแต่เตาของแต่ละบ้านนะคะ ให้สังเกตดูที่ชีสนะคะ ถ้าหากว่าเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ นี่นะคะ อบเสร็จออกมาจากเตาร้อนๆ หอมมากเลยนะคะ จะใช้มีดตัดหรือว่ากรรไกรตัดเป็นชิ้นๆก็ได้นะคะ ชีสเยิ้มๆ แล้วก็ถ้าเราทำเองเนี่ย หน้าพิซซ่าเราสามารถจะใส่อะไรก็ได้ตามที่เราชอบเลยค่ะ ลองไปทำทานดูนะคะ คลิปนี้จบแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย